I am here waiting for you. Yo, let's make it big, baby. จุดนี้มันคงจะร้อน on the floor แค่มีเธอกับฉัน on the floor นานๆทีมา check check in กันสักหน่อย เราไม่ได้มา featuring กันบ่อยๆ
เดี๋ยวจะหาว่าผมนั้นมองแต่สาวสาวเพื่อนกันเพื่อนกันยังไงก็ไปกันยาว ไม่ต้องกลัวว่าผมจะ slow down
นี่เฮียแอบเขินเหมือนกันนะเนี่ยแหมฉลองปีใหม่เลทมาตั้งอาทิตย์หนึ่งดีไม่ไปอาทิตย์หน้า ไม่งั้นนะ ต้องขี่รถถังฉลองปีใหม่ควบวันเด็กไปแล้วเนี่ย
อีเป็ดจะไม่ให้เลทได้ยังไงล่ะคะ ก็คู่ของอีมังกรกับอีหงเนี่ยเขาไปฉลอง Happy New Year กันที่ญี่ปุ่น โอ้ นี่นึกสภาพนะคะ คนอื่นๆเนี่ยเขาดาวนับ 5 4 3 2แต่กูว่าอีเจคงจะร้องอีไตอีดูอ้อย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 แน่นอนใช่ไหมใช่ไหม
รู้ดีเนาะทำไมแปลงร่างเป็นควายธนูไปอยู่ใต้เตียงกูมาหรือไงแหมเอาเป็นว่าสูสีไทยเฮาอย่างกูกลับมาจัดปาร์ตี้ New Year พวกมึงแล้วเนี่ย ก็ดีแล้วป่ะคนรวยๆอย่างกูไม่จำเป็นต้องจัดปาร์ตี้เฉพาะสิ้นเดือนธันวาเว้ยรวยๆอย่างกูจะจัดเมื่อไหร่วันไหนก็ได้ กูจะจัดสิ้นเมษากูก็ทำได้
เดี๋ยวนะอีเจเดี๋ยวก่อน เมษาเนี่ยมึงกะว่าจะจัดปีใหม่พร้อมซิงเมงพ่อแม่มึงเลยใช่ไหมคะ
เออก็ดีเหมือนกันนะมึงอาหารที่กูไหว้พ่อแม่เสร็จแล้วพอกราบลาแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูจะได้เอามาให้พวกมึงกินไง ประหยัดดี
โอ้ยป้า อีเป็ดจะโดนถีบเฮ้ยแต่ว่าเรามามอยหอยกาบตะภาพเต่ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่า
กูบอกไว้เลยนะเว้ยว่าปาร์ตี้ปีใหม่ของเราทั้งทีเนี่ยนะเว้ยจะธรรมดาไม่ได้
ทำไมวะ มึงจะแปลงกายเป็นพญาควายแล้วก็มาปาร์ตี้เหรอวะ
อีตั้ม กวนตีนกูตั้งแต่ต้นปีเลยนะ เฮ้ยแต่ดีกูชอบ <laughs> ที่กูบอกว่าไม่ธรรมดานี่นะเว้ยก็คือว่าคราวนี้เนี่ยกูเตรียมกิจกรรมพิเศษให้แล้ว
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
กูพาหมอดูแมมมอที่ดังมากๆในโซเชียลเนี่ยมาดูให้กับทุกคนเว้ย
หมอดูแมมมอส
ใช่
หมอดูมีงวงเหรอ
โอ๊ย เฮ้ย อุ๊ยได้แล้ว
เฮ้ยยังไง
ศักดิ์สิทธิ์มากว่าแล้วก็โทรมาเลยอ่ะ สวัสดีค่ะแม่หมอ ถึงแล้วเหรอคะ ค่ะ เฮ้ย
ฮะ
ใช่ค่ะ อยู่ชั้น14ห้อง31ค่ะ หุยแม่หมอรู้ได้ไงอ่ะแม่หมอมียานทิพย์เหรอคะ ฮะ นิติบอกค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าถึงแล้วก็เข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ตรงนี้เคยมีกาวติดอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมึงแม่หมอเขารู้ได้ไงวะ ว่าตอนนี้มันเป็นรอยกาวที่ตั้มมันติดไว้เตือนสติเรื่องอีฝ้ายอะ
แม่หมอรู้ได้ไงครับว่าตรงนั้นเคยมีกาวติดอยู่อะครับ
ก็มันมีรอยกาวติดอยู่ไม่เคยคิดจะขูดออกเลยหรือไง
นี่ไอชิต้ากูถามจริงเหอะ มึงเอาหมอดูมาหรือมึงเอาตลกมาเนี่ยฮะ
นี่อีเจมึงอย่าเพิ่งดูถูกแม่หมอเขาไปนะเว้ยเพราะปกติแล้วเนี่ยแม่หมอเขารับดูเฉพาะไฮโซเท่านั้น แต่บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าของกูที่เขาเคยจ้างกูทำอีเวนต์ให้อ่ะเขา cancel แต่เขาจ่ายตังค์ไปแล้วกูก็เลยขอให้แม่หมอเนี่ยเขามาดูดวงให้พวกเราแทนแล้วบอกเลยนะคะว่างานเนี่ยฟรีค่ะ ฉันนั่งตามสบายเลยค่ะแม่หมอ ไปแล้วพวกแบบ
เอาล่ะ
ค่ะ
พวกเธอคงจะเคยเห็นวิธีดูดวงของฉันในสื่อโซเชียลกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แม่หมอเปิดหม้อ
ฉันเป็นหมอดูกากชา ฉันเชื่อในใบชา
โอ้ย
ใบชาไม่เคยโกหกฉัน ก็มันพูดไม่ได้
โอ๊ย
โอ้ เอาซะแอร์ดังเลย โอ้ยขำกันหน่อยดีอุตส่าห์เตรียมมุกมา entertain ลูกค้าเลยนะเนี่ย
ใครจะดูก็ดูนะกูคนหนึ่งอะไม่ดู
หุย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 พับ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 เลยอะองค์มาแล้วเหรอครับแม่
ถ้วยชามันร้อน อ่ะ ฉันมีเวลาไม่มากใครจะดูคนแรกแม่หนูคนนี้ก่อนเลยแล้วกันอยู่ใกล้ๆรับถ้วยชาไป
ค่ะ
แล้วไปวนทวนเข็มนาฬิกา3 รอบ
บางที่เขาให้วนหน้าหอนาฬิกาเลยนะมึงใหญ่ดี
ไม่ต้องมาสนใจเจมัน อุ้ยครบแล้ว
รักพี่เสียดายน้องมานานเลยนะ ในที่สุด ก็เลือกได้สักที บอกได้คำเดียวว่าเธอตัดสินใจถูกแล้ว จงแน่วแน่ในสิ่งที่เลือกและชีวิตของเธอจะเจอกับความสุข อ่ะใครดูคนต่อไป อ่ะเราแล้วกัน
เจ๊ขอคุยด้วยหน่อยดิ มึง แม่งโคตรอ่ะขนลุกมาก
ขนลุกเลยอะมึง
มึงเขารู้ได้ไงวะว่าอีนางชะนีน้อยอ่ะ มันตัดสินใจ จะบอกเลิกคุณเจเจอยู่เนี่ย
คนนั่นนะดิคนแม่นเลยอะกูนี่ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะดิ
กูเห็นด้วยกับมึงเลยนะเว้ยว่าเขาแม่นมากจริงอะแต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่ามึงไปบอกความลับพวกกูกับหมอเขาเพื่อที่จะมาหลอกเอาเงินพวกกูนะ
มึงไม่ได้ยินที่กูพูดเหรอครับว่างานเนี่ยฟรี
เออว่ะ
อ๋อเด็
ชิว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 รับรับรับ
อีนี่เอาใหญ่เลยนะ
รับถ้วยชาไป เธอคิดจะเดินหน้าแต่ก็ยังพะวงหลัง เธอรู้ใช่ไหม ว่าเรื่องที่ฉันพูดหมายถึงเรื่องอะไร
ครับแต่ว่าผมขอดูแค่นี้พอนะครับ
เฮ้ยหนูขอเป็นคนดูต่อไปค่ะ คุณเจ๊เมื่อกี้บอกไม่เชื่อไม่ใช่เหรอคะ
ก็มึงเป็นคนบอกกูเองอะว่าวันนี้เขาดูให้ฟรีคนรวยอย่างกูก็อยากประหยัดเงินมั่งไม่ได้หรอ ดูให้หนูก่อน
หนูค่ะหนูค่ะหนูเป็นคนพาแม่มานะคะแม่หมอหนู
หนูก่อนหนู หนูก่อนหนู
เอาล่ะเดี๋ยวฉันดูให้พร้อมกันสองคนเลย
คุยได้อยู่
หุยได้ด้วยเหรอ
อุ้ยแต่แล้ว ทวนแขน
ดูให้หนูก่อน
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย อะไรเหรอคะอะไรเหรอคะ
เพิ่งนึกได้ว่าลืมล็อกประตูตอนออกจากบ้าน โทษทีมันวอกแวกไปหน่อยเดี๋ยวดูให้ต่อดูให้ต่อนะ หนึ่งในล้าน ดวงเธอสองคนนี่เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนยังไงคะ
ดวงเธอสองคนมีเกณฑ์ถึงฆาตเพราะเพื่อนสนิท
ฮะ ค่ะอาม ก็กำลังทำให้อยู่ดีไงไม่ต้องอ้อนแล้วนะ <laughs> ว่าแต่ ถ้าเกิดว่ากินอาหารคลีนเสร็จแล้วอะจะรับเขาเป็นของหวานต่อดีไหมอะ ไอ้ คลีนสิทำไมเขาจะไม่คลีนเราเดี๋ยวเขาจะล้างให้สะอาดทุกซอกทุกมุมคลีนแน่นอนเจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะที่รักจุ๊บจุ๊บ
อะไรของมึงเนี่ยฮะสวีทกับน้องอาร์มเสร็จปุ๊บก็เครียดเลย เฮ้ยนี่มึงอย่าบอกนะว่ามึงกำลังคิดเรื่องที่จะทำยังไงให้พ่อมึงยอมรับน้องอาร์มให้ได้ กูบอกมึงเลยนะมึงห้ามพาน้องอาร์มไปสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาดนะเว้ยถ้าพ่อมึงเจอนี่พ่อมึงยิงน้องอาร์มร่วงเลยนะเว้ย
อ๋อยกูรู้นะแต่กูไม่ได้เครียดเรื่องไหนไงตั้ม กูกำลังคิดเรื่องที่แม่หมอเขาทักกูเมื่อวานน่ะ ใครวะ ที่ทำให้กูถึงฆาตเพราะว่าเพื่อนสนิทอ่ะมึงว่าจะจริงปะวะ
มึงก็งมงายไปได้แม่หมอมึงนี่นะตลกจะตายนี่มึงไม่บอกว่าเขาเป็นหมอดูนะเว้ยกูคิดว่าพี่จอยชวนชื่นมาเองเลยนะมึง
ค่ะพี่จอยชวนชื่นมาเองเลยนี่แต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่เชื่อเนี่ยทำไมมึงถึงไม่ปล่อยให้แม่หมอเขาพูดต่อไปล่ะคะฮะจะห้ามเขาทำไม
คือกูเนี่ยนะไม่อยากให้ใครมาชี้นำเรื่องหัวใจของกูเว้ยชีวิตกูกูตัดสินใจเองได้โอเค
ค่ะ มึงจะไม่เชื่อก็เรื่องของมึงนะคะแต่สำหรับกูนะเว้ยแม่หมอคนนี้แม่นมากเว้ย
อิชิตะอิชิตะอิชิตะมึงคลินิกเขาโทรมาหากูบอกว่าหมอกิ้งอ่ะเขาให้ของขวัญวันปีใหม่เราสองคนเป็นการฉีดโบท็อกซ์ฟรีตลอดปีเลยมึงเป็นไงมึงดีใจไหมมึงดีใจไหมมึงดีใจไหมฟรีตลอดปีเลยนะเว้ย
อะไร
มึงดีใจเหรอมึงดีใจเหรอ
ดีใจกับผีเลยเล่ามึงทำมีดบาดกูเนี่ย ก็เยากูอยู่นั่นแหละ
อีตาเลือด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 
โอ้ยมึงจะตะโกนเลื่อนเลื่อนทำไมมึงไปเอากล่องปฐมพยาบาลในห้องกูมาดิเร็วๆ โอ้ เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวกูดูให้
หัว อีเตี้ย หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือนวะ ว่าเพื่อนสนิทที่จะทำให้กูถึงฆาตอ่ะ จะเป็นอีเจ
หมอดูทักขนาดนั้นยังนั่งดัดขนตาสบายใจอีกเหรอเนี่ย คุณพระน้อยทำอะไรอยู่เหรอคะ
ถือที่ดัดขนตาอยู่ คิดว่าให้ข้าวหมาอยู่หรือไง
คืออย่าหาว่าเอิงยุ่งเลยนะคะคุณเพื่อนออย แต่เมื่อวานอ่ะหมอดูแมมมอสทักคุณเพื่อนออยแรงมากเลยนะคะ เอิงว่าเราไปทำบุญสะเดาะเคราะห์กันหน่อยดีไหมคะ เดี๋ยวเอิงไปเป็นเพื่อน
หมอดูเนี่ยเขาก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละค่ะ เราเนี่ยต้องหัดเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเข้าใจไหมคะ แล้วตอนนี้คุณเพื่อนออยอยู่ในจุดที่ครึ่งที่มันไม่เชื่อ อีกอย่างนะคะ ต่อให้ไอชีต้ากับอีต้ามันจะชั่วขนาดไหน มันไม่มีทางทำร้ายคุณเพื่อนออยจนถึงชีวิตหรอกค่ะ
โอ้ยหมาดำครับหมอดูเขาไม่ได้บอกนี่ครับว่าถึงฆาตที่ว่าจะเป็นการจงใจทำคำว่ามีเกณฑ์จะถึงฆาตเพราะเพื่อนสนิทอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนสนิทคนนั้นของหมาดำอาจจะบังเอิญทำให้หมาดำต้องมีอันเป็นไปก็ได้นี่ครับไปทำบุญต่ออายุไว้สักหน่อยก็น่าจะดีนะครับ
นั่นสิจ้าหมาดำ อุ๊ย แต่ว่าถ้าหมาดำไม่มีเวลาไปวัดเนี่ยทำบุญกับฉันแทนก็ได้จ้ะ สมมติว่าหมาดำจะทำบุญลงศพ 1,000 บาท นิ่มๆคิดแค่ 500 บาท
โอ้ยทำบุญกันเองกี่บาทก็ได้บาป นะครับหมาดำเชื่อหนูเอิงเถอะครับ พวกเราเป็นห่วงนะครับ
Ridiculous ไร้สาระที่สุดเลยอ่ะ คุณไม่ดอมพี่แตม
โอ้
ว่างๆมีอะไรก็ไปทำไปส่วนเราอ่ะ
โอ้ครับ
ว่างนะก็ไปทำนมซะแบนจะไม่อยู่ไม่มีเลย
โอ้ โซดา ตัวนี้น้ำร้อนแก้วหนึ่ง
ได้จ้ะนะ งมงายจริงๆในพวกเนี้ย อ้าวชิต้า
อุ๊ย
มึงตกใจอะไรเนี่ย ที่มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงคิดว่ากูเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่จะทำให้มึงถึงฆาตนะคะ นี่ที่มีดบาดนิ้วมึงเนี่ยเพราะมึงง้อเองต่างหากไม่ใช่ความผิดกูเว้ย
เดี๋ยวนะคะ นี่พี่ชิต้าโดนมีดบาดเป็นเพราะคุณเพื่อนออยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเอิงว่านี่ต้องเป็นสัญญาณเตือนแน่ๆเลยค่ะ พวกพี่สองคนน่ะรีบไปทำบุญเถอะนะคะ เดี๋ยวดวงจะถึงฆาต
โอ้ยไร้สาระคุณแม่เอิงนี่ใคร นี่สูสีไทยเฮาของคอนโดนี้นะ ฉันเกิดมาเหนือดวงอยู่แล้วใช่ไหม อิชิต้า
กูขึ้นไปข้างบนก่อนนะ เฮ้ยอีเจ๊กูขอร้องบอกว่ามันตั้งใจอ่ะยาสีฟันยาสีฟันครับพี่ยาสีฟันมาครับพวกมา
เอามาฟันเอามาฟันเอามาสีฟันมึงเหรอฮะ นี่เลยจะไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวเอิงพาไปหาหมอค่ะ
อีเตี้ย นี่กูทำให้อีเจมันเจ็บตัวเหรอวะ หรือว่านี่จะเป็นสัญญาเตือนครั้งที่สอง กูว่าตอนนี้เราสองคนต้องห่างกันสักพักแล้วแหละอีเจ๊